เคยสงสัยกันไหมครับว่า หลังจากฝนตกพืชทำไมถึงโตเร็วเขียวจัด มันเกิดจากอะไรได้บ้าง แล้วเราสามารถเลียนแบบเอฟเฟกต์นี้ได้อย่างไร หลังฝนตกพืชได้แพ็กเกจเสริมที่โตเร็วพร้อมกันหลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่น ได้น้ำคุณภาพดีไนโตรเจนจากบรรยากาศ อากาศเย็นชื้นทำให้ปากใบเปิด แสงกระจายสม่ำเสมอ ใบถูกล้างฝุ่น จุลินทรีย์ดินตื่นตัว ปลดปล่อยธาตุอาหาร รวมกันแล้วอัตราการสังเคราะห์แสงและการดูดธาตุอาหารดีขึ้น จึงเห็นการแตกยอดแตกใบเร็ว พอที่จะสรุป ข้อดีของน้ำฝนได้เป็นข้อๆดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง น้ำฝนดีกว่าน้ำประปาอย่างไร น้ำฝนไม่มีคลอรีน คลอรามีน ลดการกดจุลินทรีย์ดิน และไม่ระคายราก น้ำฝนจะเป็นกรดอ่อนๆ พี เอช อยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า คาร์บอนไดออกไซด์และน้ำละลายน้ำ เป็นกรดคาร์บอนิกเล็กน้อย ช่วยละลายแร่ธาตุในดิน ให้พืชดูดได้ง่ายขึ้น น้ำฝนมีอุณหภูมิที่พอเหมาะ ไม่ร้อนจัดเหมือนน้ำที่เก็บในท่อกลางแดด ลดการช็อกราก ข้อสอง ไนโตรเจนและธาตุอาหารติดฝนลงมา ไนโตรเจนจากฟ้า ฟ้าผ่าทำให้อะตอมไนโตรเจนในอากาศแปรรูปเป็นสารที่ละลายน้ำได้ เช่นไนเตรต แอมโมเนีย แล้วถูกชะลงดิน คล้ายปุ๋ยธรรมชาติขนาดจิ๋วแต่บ่อย ฝนจะพาแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม และกำมะถันจากฝุ่นละอองในอากาศลงดินในปริมาณเล็กน้อย ช่วยเสริมความสมดุลของธาตุอาหาร น้ำฝนมีความชื้นสูงทำให้อากาศเย็นลง ปากใบเปิด สังเคราะห์แสงได้ดี วี พี ดี ต่ำลงหลังฝน ความชื้นสัมผัสสูงขึ้นทำให้ วี พี ดี ลดลง พืชคายน้ำน้อยลง ปากใบเปิดกว้าง สังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น สี่ แสงกระจายหลังฝนช่วยให้เกิดทรงพุ่ม เมฆและหยดน้ำทำให้แสงกระจายทะลุเข้าไปถึงใบด้านในของทรงพุ่มได้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ใบชั้นบน ส่งผลให้ทั้งพุ่มสังเคราะห์แสงรวมได้มากกว่าแดดจัดจ้าแบบตรงๆ ความเย็นของน้ำฝนช่วยลดความเครียด พลังงานที่เคยใช้ทนร้อนถูกย้ายไปใช้สร้างเนื้อเยื่อแทน ห้า ใบถูกน้ำฝนล้างหน้า การรับแสงและการหายใจดีขึ้น ฝุ่นเกาะใบลดการรับแสงและอุดปากใบ ฝนช่วยล้างฝุ่น เกลือสะสมและแมลงตัวเล็กๆออกไป ใบสะอาดดูดแสงดีขึ้น ปากใบทำงานเต็มที่ หก ดินกับจุลินทรีย์ตื่น หลังได้ความชุ่ม การแร่แปรสภาพ เมื่อดินได้ความชื้น จุลินทรีย์จะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ปลดปล่อยไนโตรเจน ฟอสฟอรัส ซัลเฟอร์ ในรูปที่พืชใช้ได้ ไมคอไรซาเชื้อราที่เป็นมิตรเส้นใยทำงานคล่องในดินขึ้น ช่วยขนธาตุจากรูพรุนน้อยๆมาถึงราก เกลือผิวดินถูกชะล้าง ลดความเค็มเฉพาะผิวที่เคยรบกวนการดูดน้ำของราก ลดความเครียดเชิงออสโมซิส เจ็ด สัญญาณฮอร์โมนและแรงดันเซลล์ เมื่อรากกลับมาชุ่มน้ำกรดแอบไซซิก ซึ่งเพิ่มตอนขาดน้ำจะลดลง ขณะที่ไซโตไคนินและออกซินจากรากเพิ่มขึ้น ส่งสัญญาณให้แตกยอดขยายเซลล์ แรงดันเต่งสูงทำให้การขยายตัวของเซลล์เกิดง่าย เกิดเป็นการพุ่งตัวของยอดอ่อน แต่ว่าข้อเสียของน้ำฝนก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นความเสี่ยงหลังฝน เพราะว่ามันจะเกิดน้ำขัง รากขาดอากาศ ดินแน่นหรือแอ่งน้ำทำให้รากขาดออกซิเจน ใบเหลืองโตช้า บางทีก็จะเกิดเชื้อราแบคทีเรีย ใบเปียกนานเสี่ยงโรคใบไหม้ จุดใบควรมีลมโกรก การชะล้างธาตุอาหารมากเกินไป ฝนตกหนักต่อเนื่องอาจทำให้ไนเตรตหลุดลึกเกินราก ควรเสริมปุ๋ยอย่างพอดีในภายหลัง หากต้องการเลียนแบบเอฟเฟกต์หลังฝนสำหรับการปลูกก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ผมมีวิธีการมาแนะนำแบบนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง ใช้น้ำคุณภาพดี รองน้ำประปาทิ้งไว้ข้ามคืนให้คลอรีนระเหยหรือใช้น้ำฝน น้ำกรอง ข้อที่สอง ปรับ พี เอช น้ำให้ใกล้ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า โดยหยดกรดซิตริก หรือน้ำส้มสายชูทีละน้อย และวัดค่า พี เอช ห้ามกะด้วยสายตาเด็ดขาดนะครับ สาม เพิ่มความชื้นชั่วคราว โดยการพ่นละอองน้ำตอนเช้าตรู่หรือตั้งถาดน้ำใกล้กระถาง เพื่อลด วี พี ดี โดยไม่ทำให้ใบเปียกค้างคืน สี่ ล้างใบด้วยการฉีดน้ำเบาๆล้างฝุ่นละอองเดือนละครั้ง แล้วให้ใบแห้งไวมีลมผ่าน ห้า ปุ๋ยไนโตรเจนอ่อนๆหลังฝนหลังรดชุ่ม ใช้สูตรเจือจาง หนึ่งต่อสี่ ถึง หนึ่งต่อสอง เท่า เพิ่มไนโตรเจนที่อาจถูกชะล้าง หก ปรับแสงให้กระจาย ใช้สแลน สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแสงสะท้อนให้สม่ำเสมอทั้งทรงพุ่ม เจ็ด ปรับดินให้โปร่ง ผสมอินทรีย์วัตถุ เฟอร์ไลท์ ทรายหยาบ ให้ระบายน้ำได้ดีไม่มีน้ำขัง แปด คลุมดิน เก็บความชื้นคงที่ ลดการเหี่ยวและการแกว่งของอุณหภูมิ เก้า เก็บน้ำฝนอย่างปลอดภัย ใช้ภาชนะปิดกันยุง เศษใบไม้ และกรองก่อนใช้ จบแล้วครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ สวัสดีครับ